นี่ครับเราก็มาถึงตำบลหัวแหลมแล้วนะครับกำลังนำถุงยังชีพของมูลนิธิฮารูณนะครับมอบให้กับพี่น้องมุสลิมที่ตำบลหัวแหลมนะครับ ซึ่งประสบอุทกภัยมานานแล้วใช่ไหมครับคุณลุงครับ
ครับผม
นานกี่เดือนแล้วครับ
ประมาณสองเดือนแล้วครับ
ประมาณสองเดือนนะครับ
น้ำสูงประมาณสี่เมตรนะครับ
ตอนนี้นะครับสี่เมตรนะครับ
ครับผม
ก็มีหลายหน่วยงานไหมครับที่เข้ามา
ส่วนมากถ้ามาจากทหารเรือคงได้เพราะวิ่งแม่น้ำเพราะเราอยู่ข้างในเนี่ยไม่ค่อยได้
อ๋อ อืมครับผม
อืมเพิ่งเมื่อคืนเนี่ยของมีของ
เมื่อคืนช่องสามมาไหมครับกับกองทัพเรือ
มาไม่ถึง
ไปหัวรอ
ก็เนี่ยไม่ไม่ช่องสามนี่ต้องไปวัดรับที่วัดท่ากะร้อง
อ๋อครับผม
แต่แต่ ไทยพาณิชย์ไทยพาณิชย์มา
อืมครับผม ก็จากพวกเรานิดๆหน่อยๆนะครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจกันนะ
ปีที่แล้วก็เจอกันนะ
ครับ เนี่ยเนี่ยวางวางว่าทางเรือนี่ก่อน ฮะ ไม่ก็ ปล่อยลอยกันมาบางทีก็เข้าตรงนี้ ครับ
เรียกว่าตรงนี้ตัดขาด